รีวิว เราอยู่กันที่ปากคลองตลาดถนนจักเพรชนะครับ ตามมาดูกันดีกว่านะครับ ปัจจุบันนะครับ เน้นขายสินค้าเกษตรกรรม ส่งผักผลไม้และดอกไม้สด อยู่ตรงถนนจักเพรชนะครับ เลยไปก็จะเป็นสะพานพุทธยอดฟ้านะครับ เลยปากคลองตลาดไป เลยมาก็จะมีผู้คนมาซื้อดอกไม้นะครับ เต็มเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อีกฝั่งก็จะเป็นดอกไม้เช่นเดียวกันนะครับ ฝั่งนู้น เดี๋ยวเรามาเดินดูฝั่งนี้กันก่อนแล้วกัน เป็นตลาดสดขนาดใหญ่ ยาวไปจนถึงถนนมหาราช ไปจนถึงวัดราชบูรณะ โรงเรียนราชินี โรงเรียนสวนกุหลาบ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของกินปะปนกันครับ ร้านข้าวแกง ฝั่งนี้ก็จะเป็นของกินนะครับ อุ้ย เคลื่อนยาก เราข้ามฟากไปอีกฝั่งกันดีกว่านะครับ ตามมาดูกันดีกว่า เจอเทศกิจนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะทรงคล้ายๆกันนะครับ เป็นดอกไม้ ร้านดอกขายดอกไม้ ฝั่งนี้จะมีผู้คนมาสั่งซื้อดอกไม้กันเยอะเลยครับ มีชาวต่างชาติเดินผ่านมานะครับ มีลอตเตอรี่ขายข้างทาง ขวามือจะเป็นร้านขายดอกไม้หมดเลยนะครับ จะมีร้านดอกไม้แล้วก็ร้านขายผลไม้ปะปนกันไปนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นดอกรักนะครับ เป็นขายส่งนะครับ มีดาวเรือง เลยมาอีกนิดนึงก็ เข้าไปในซอยนะครับ จะเป็น ร้านเยอะแยะเลยนะครับ ร้านดอกไม้ด้านใน
ไอ้นนท์บอกพ่อตายแล้ว
จัดเป็นอันดับ1ใน10ของตลาดดอกไม้ทั่วโลกนะครับ ปากคลองตลาด ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกทานตะวัน ขายดอกไม้เยอะแยะเลยนะครับ ฝั่ง ขวามือก็จะเป็นของบายศรีรับขวัญนาค เป็นรูปพญานาคนะครับ สวยงามมากเลยครับ
ไหลแล้วไหล67แล้วน้อยอีกแล้ว
เลยมาอีกนิดนึงก็ดอกดาวเรืองร้อยเป็นพวงสวยเลยนะครับ พวงมาลัย ฝั่งนี้ก็เป็นดอกดาวเรือง ร้อยเป็นมาลัยนะครับ 15 บาท ตามมาด้วยขายบันได เอ้ยไม่ใช่ครับ ตกแต่งร้าน สองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นดอกดาวเรืองขายส่งนะครับ ส่วนมากจะเป็นดอกดาวเรือง จะมีชาวต่างชาตินะครับ เดินดูดอกไม้ ส่วนมากจะเป็นดอกดาวเรืองฝั่งนี้นะครับ วันนี้มารีวิวให้ดูแค่นี้นะครับทุกคน
No, musimy przejść przez ulicę i chyba tam ten.